สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์ทองอันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาแล้วก็คนที่ดูแลแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสุเมธกินเย็นครับ วันนี้เราอยู่ที่ดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้กับวัดบางปะหมอข้างหลังนี้นะครับ
อืมนะครับ เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับคุณจำเนียน
อ่า
คุณจำเนียนเป็นคนดูแลแปลงนี้นะครับ
คนจะ เป็นคนดูแล
เป็นคนทำนาแปลงนี้นะครับ
อ่านะครับ
เป็นนาของคุณวิชัยนะครับ
ครับ อืมนะครับเอ่อทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สามสิบสองไร่
สามสิบสองไร่นะครับพันธุ์ข้าวรอบนี้ลงพันธุ์ข้าวอะไร
ก็เข้าแปดห้า
ก็ขอแปดห้า
ครับ
อ่า แล้วก็แน่นอนเนาะพี่สุเมธเป็นคนมาแนะนำสิ่งดีๆให้
ก็ขอ คราวที่แล้วเราก็ใช้พันธุ์นี้กขอแปดห้านะครับ
อืมนะครับ
เกี่ยวไปแล้วแล้วก็ปลูกใหม่
อ่า อันนี้แสดงว่ารอบสอง
รอบสองแล้วนะครับ
รอบสองของการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟที
วันนี้เราเราเกี่ยวข้าวไปส่วนหนึ่งแล้วพอดีฝนตกเราเกี่ยวไปประมาณห้าไร่
นะครับ
เราได้ข้าวทั้งหมดแปดเกวียน
อ่าแปดตัน
แปดแปดตัน
อ่า
มีบินมีใบด้วยนะครับ
ห้าไร่ได้ไปแล้วแปดตันนะครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ธรรมดา
อ่าฝนตกเลยหยุดเลยหยุดก่อนนะครับ
อ่านะครับ อ่ะ
สังเกตดูนะครับ ข้าวสวยไหมครับ
สวยมากเลยครับ นี่ครับ
ข้าวไม่ล้มนะครับ แปลงนี้ไม่ล้มเลยนะครับ
นี่นะฮะ นี่คือจริง ๆ เลยนะฮะข้าวไม่มีล้มเลยนะฮะ
ครับ
นะครับ เม็ดเหลืองสวยนะครับ นี่ครับ นี่ของจริงเลย อ่ะนะครับ ต้องถามคนที่ดูแลแปลงนี้เนาะพี่จำเนียนเนาะ
ครับ
นะครับ การใช้กลุ่มโฟทีนะครับเอ่อช่วยให้เกิดความประหยัดลดต้นทุนอะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็ช่วยประหยัดปุ๋ย
อ๋อช่วยประหยัดปุ๋ย
ครับ
อ่าลดปุ๋ยไปเยอะไหมฮะ
ก็ครึ่งหนึ่งเลย
โอ้
อ่า ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
นี่ผมไม่ทราบ
อ่านะครับ ก็คือลดปุ๋ยไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วคิดว่าการเอาใช้อ่าการเอาผลิตภัณฑ์กลุ่มโฟทีมาใช้เนี่ยมันมันมันแพงไหม
ตอนซื้อแล้วแพง แต่ต้องเทียบเป็นราคาต่อไร่ถึงจะ
อ๋อ ถึงถึงจะถึงจะคุ้มค่า
ครับ
อ่านะครับ แล้วถ้าเทียบกับฮอร์โมนยี่ห้ออื่นๆนี้ คิดว่าของเราแพงกว่าไหม
พอกันเพราะอัตรามันใช้มันใช้น้อยกว่า
น้อย
อืม ก็ดูแล้วมันก็พอๆกัน
มันแค่น้อยนิดเดียว
ครับ
นะครับ
ใช่
อ่า
สองตลาดก็สี่ร้อยห้าร้อยก็ได้สิบไร่อันนี้สี่ร้อยห้าร้อยมันได้ถึงสี่สี่สิบสามสิบไร่อย่างเงี้ย
อืม
อืมนะครับ ก็พอๆกัน
ครับ
ไม่ได้ต่างกันเลย แต่ที่แน่ลดปุ๋ยไป
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นะครับ แล้วก็ได้ค่าแบบนี้ฮะท่านผู้ชมฮะนะครับ คิดว่านะครับเอ่อที่ยังไม่ได้เกี่ยวนี้อีกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็
เส้นนี้
ยี่สิบยี่สิบห้า
ประมาณ
ยี่สิบห้าไร่นะครับ
ได้ไหมพี่จำเนียน
ได้เพราะมันยี่สิบเจ็ดประมาณยี่สิบเจ็ดไร่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดไร่
อ่าที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะ
ไร่
ใช่
อ่า แต่เกี่ยวไปแล้วห้าไร่ซัดไปแปดตันละ
ครับ ครับ
โอ้ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผู้ชม
คราวที่แล้วเราได้ข้าวเนี่ยร้อยสามสิบเจ็ดถังต่อไร่แปลงเนี้ย
นะครับ อืมนะครับ
ได้ข้าวสี่สี่เกวียน
อ้าวสรุปเลยว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนได้จริง แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับอ่ะนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุเมธครับ พาเรามาดูแปลงนาข้าวสวยๆ ข้าวสวยๆ เม็ดเต่นเม็ดใสแบบนี้นะครับ มาพบกันใหม่นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม.